และแล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญของ MUANJOY Speed Dating 2 ที่เราจะมอบ Big Surprise ให้กับคู่เดทที่ match กันในงาน ซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น Speed Dating paint ขวดไวน์หรือ After Party หลายๆ คนคงได้รู้จักกับผู้คนใหม่ๆ บางคนอาจจะได้ทั้งเพื่อนหรือคนรู้ใจอย่างคู่ match ของเราในวันนี้ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า Big Surprise ของเราจะมีอะไรบ้าง ซึ่งรอบนี้เราก็มากับ Deepal As One ขอนแก่นเหมือนเดิม ที่จะมาทำหน้าที่เป็นรถรับส่งคู่ match ของเรา เพื่อมาเพิ่มประสบการณ์สุดโรแมนติกไปกับรถรุ่น Deepal E07 ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า SUV สุดล้ำยุคที่มาส่งคู่เดทของเราที่ร้าน Buono Italian Restaurant อย่างปลอดภัย และ Big Surprise ในวันนี้ก็จะเป็นดินเนอร์สุดหรูที่ร้าน Buono จัดมาให้ พร้อมกับบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ตกแต่งไปด้วยดอกกุหลาบและมีการเสิร์ฟไวน์ให้คู่เดทได้ดื่มตลอดการดินเนอร์ในส่วนของอาหารคู่เดทก็จะได้ทานเมนูอิตาเลียนสุดพรีเมียมที่มีทั้งพิซซ่าและเมนู seasonal อย่าง soft shell crab avocado salad รวมไปถึงเมนูสปาเกตตี้ที่มากับซีฟู้ดอีกมากมาย ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้น่าจะอิ่มทั้งกายและใจเพราะคู่ match ได้ใช้เวลาเรียนรู้กันและกันผ่านการทานอาหารแล้วก็จิบไวน์ซึ่งบรรยากาศก็อบอวลไปด้วยความน่ารักมากๆ MUANJOY เห็นแล้วอยากจัด speed dating อีกหลายๆรอบเลย และในครั้งหน้าจะเป็นยังไง จะมี big surprise สุดพิเศษแบบนี้อีกไหม ทุกคนรอติดตามในเดือนมิถุนาได้เลย เพราะมันจะต้องสนุกมากแน่ๆ